สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับ วันนี้ผมก็จะนำไฟฉายนะครับ มานำเสนอคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉาย ตัวเล็กนะครับอาจจะเป็นสีดำเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็เอาไว้คาดหัวของเรานะครับ หรือว่า เราจะเอาไว้ใช้ในยาม เราเดินป่านะครับ หรือว่าไฟดับที่บ้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม แต่ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งสายตั้งแคมป์นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีรูปร่างลักษณะขนาดเล็กนะครับพกพาง่ายสะดวกสบายนะครับผม เหมาะกับสายตั้งแคมป์เลยเวลาตอนกลางคืนนะครับผมเวลาเราอยากจะไปทำธุระส่วนตัว หรือเราอาจจะ ออกไปหา อาหารหาอะไรตอนกลางคืนนะครับผม ไปล่าสัตว์อะไรประมาณนี้ครับตอนกลางคืนก็สามารถใช้ได้นะครับผม หรือว่าเราจะเข้าไปในถ้ำเดินอยู่ในถ้ำนะครับ อยากจะไปสำรวจถ้ำ เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับผมก็จะมีระบบไฟสองแบบนะครับ จะมีเป็นแถบ แผง LED แบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟหลอดกลม1หลอดนะครับแต่จะเป็นดวงเล็กนะ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ตัวละ 125 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งให้นะครับผม ตัวนี้ก่อนใช้งานนะครับ เราควรชาร์จไฟทิ้งเอาไว้นะครับ 4-6 ชั่วโมงนะครับผม หากเราไม่ได้ใช้ กรณีที่เราไม่ได้ใช้นานๆนะครับ เราควรที่จะนำมาชาร์จแบตเอาไว้ครับ1 เดือนต่อ1ครั้งนะครับผม จะได้ถนอมแบตเตอรี่ของเรานะครับ แบตจะได้ไม่เสื่อมนะ ตัวนี้ถ้าเราชาร์จเต็มนะครับ ก็จะอยู่เต็มที่เลยก็จะอยู่ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับ ไม่แน่ก็อาจจะอยู่ได้ทั้งคืนเลย ขึ้นอยู่กับการใช้ไฟของเรานะครับผมว่าเราจะใช้มากใช้น้อยนะครับผม แล้วผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่จะมีสาย คล้องหัวของเรานะครับ1เส้นนะเป็นยางอย่างดีเลย แข็งแรงทนทานนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟของเขานะครับ แล้วก็จะมี ตัวช่องเสียบ สายชาร์จแบตของเขานะครับนี่จะอยู่ข้างในนี้ สามารถกันน้ำได้นะสำหรับไฟฉายตัวนี้นะ ลุยน้ำลุยฝนได้ ผมจะลองเปิดให้ดูเลย จะมีไฟอยู่2แบบนะครับ กดแบบแรกนะครับ กดครั้งที่1นะครับ จะเป็นไฟกลมนะครับ แบบนี้ นี่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับสว่างมากนะครับนี่จะเป็นไฟกลมลักษณะแบบนี้เลย เวลาเราใส่เดินป่าตอนกลางคืน หรือว่าเดินทางตอนกลางคืนนะครับ ไปหาเสบียงหาอะไรต่างๆครับตอนกลางคืนเวลาเราตั้งแคมป์นะหรือว่าหาสิ่งของนะครับ ก็สามารถใช้ไฟแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีลักษณะขนาดเล็กนะครับผมเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่ายสะดวกสบาย แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับผมนี่เราสามารถปรับระดับได้แบบนี้ เราอยากได้สูงได้ต่ำนะครับผมนี่เราก็สามารถปรับระดับได้เลย ตามที่เราต้องการเลยนะครับ สามารถปรับระดับได้ ลองมาเปิดอีกหนึ่งดวงนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสปอตไลท์นะครับ เป็นแถบตัวนี้นะแถบเล็กตัวนี้ ก็สว่างเช่นเดียวกันนะครับผมแต่จะสว่างไปอีกแบบนะครับ จะออกเป็นแนวกว้างนะครับผมนี่ จะสว่างแบบออกเป็นแนวกว้างๆนะครับ เอาไว้แล้วส่องแบบพื้นที่โล่งๆนะครับผมเราอยากจะเห็น พื้นที่ที่เวลาเรายกตัวอย่างอย่างเราเดินทางเดินทางแบบไป ทำธุระส่วนตัวหรือว่าจะเดินไปไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ในป่านะเราอยากจะเห็นพื้นที่ที่ระยะกว้างนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมหรือว่าหาสิ่งของอะไรต่างๆครับสามารถใช้ได้ถ้าเราอยากเห็น แต่พื้นที่ที่อยู่ไกลแล้วก็ชัดเจนนะครับก็จะใช้เป็นหลอดกลมแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ สว่างนะครับสว่างมากเลยสำหรับหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับผม อยู่ได้แทบทั้งคืนเลยนะครับสำหรับไฟแบบนี้นะขึ้นอยู่กับ การใช้งานของเรานะครับว่าเราจะใช้มากใช้น้อยนะครับผมนี่ขึ้นอยู่กับการใช้แบตของเราด้วยนะ ก็จะมีประมาณนี้เลย นี่นะครับเป็น2แบบแบบนี้ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้านะครับสนใจไฟฉายแบบนี้ครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะครับทาง Srirachacamp นะครับ หรือว่าจะสะดวกมาชมที่ร้านได้นะผมที่ร้านเรามีไฟฉายอีกมากมายนะครับหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าเลือกเลยสามารถกันน้ำกันฝนได้ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็จะมีแถมสายชาร์จให้1เส้นเป็นเส้นเล็กแบบนี้ ปุ่มสายชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่อยู่ข้างในแบบนี้เลยกันน้ำนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ไฟฉายคาดหัวตัวเล็กนะครับสีดำนะครับผม สำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวไฟฉายตัวเล็กนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ